นี่น้องติว น้องติวผู้รวบรวมวัวหนุ่มส่งภาคกลางขายดีทุกเอ่อ ขายหลักนะครับขายหลักอยู่ที่กาดหนองเต่าวันอาทิตย์น้องน้องติวเนี่ยฮะก็เก็บวัวจาก คอกชาวบ้านบ้างเก็บวัวจากตลาดเล็กๆแบบนี้บ้างนะครับไปรวบรวมส่ง เนี่ย อันนี้ก็คงจะ หมื่นกลางๆ <coughs> เอาขออภัยฮะนี่ น้องติวเก็บกี่ตัวครับวันนี้ ทยอยทยอยมา อืม ก็น้องติวมีลูกค้าเจ้าประจำหลายเจ้าอยู่ทาง ส่วนใหญ่จะเป็นภาคกลางเพชรบุรีอะไรทางโน้นนะครับอ่าทางโน้น อ่า เท่าที่ผมดูใน YouTube นี่ทางเพชรบุรีทางโน้นหลักๆเขาก็จะขึ้นไปซื้อทางอีสานเนาะ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นทางอีสานส่วนขึ้นทางเหนือนี่ ก็จะมาที่กาดโกตักแล้วก็ มีส่วนน้อยที่ขึ้นมาทางเชียงใหม่ทางนั่นนะครับ อ่านี่น้องติวเดี๋ยวจะลองถามดู ติว วันอาทิตย์ที่ผ่านมาขายไปกี่ตัว สามสิบกว่า อ่ะ เนี่ยก็ดีครับในตลาดก็ต้องมีแบบผู้รวบรวมวัวส่ง มีผู้รวบรวมวัวส่งตลาดใหญ่ๆแบบนี้บ้างเอา นี่อะไร ควายก็เอาเหรอ โอ้ยไออาการหนักเลย อา อาการหนักเลยนะเนี่ยเขา เขาซื้อวัวดันเอาควายมาส่งเขา เอา ขายไป อาทิตย์นี้น้องติวขายไปสามสิบกว่าตัว ติวราคาอ่อนบ้างไหมหรือว่านิ่งๆอยู่ นิ่งอยู่นะ เอาท่านใดจะคัดวัวน้องติวก็ บ้านฝายมูลอำเภอท่างผานะครับนี่ตัวนี้ก็ได้อีกหนึ่งตัววันนี้ได้สาม อ่า เอา พวกนี้ก็เมิน เอาตัวนี้อีกตัวเลยโอ้โหซื้อเพียบเลยวันนี้แม่ เห็นไหมฮะไซส์เล็กกลางใหญ่เอาหมดเลยน้องเขา เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มีผู้รวบรวมวัวส่งตลาดใหญ่มีลูกค้าประจำจากภาคกลางแบบนี้ มันก็ทำให้วัวในพื้นที่ได้ เคลื่อนไหวกันเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าน้องติวนี่ซื้อเฉพาะตัวผู้อย่างเดียว นะครับตัวเมียแม่โคงไม่เอาเลยนะฮะลูกค้าท่านสั่งตัวผู้อย่างเดียว เอายังไม่หมดอีกมั้งครับเนี่ย ท่านเอาหมดมั้งนี่ก็ของพี่งัดอะ เนี่ยใช่ไหมเนี่ยเมื่อเช้าเปิดเจ็ดพันน้องตัวนี้ เอา เอาโอ้แบบนี้ก็เอาครับเมื่อเช้าเปิดเจ็ดพันไม่รู้ขายกันเท่าไหร่ขายจริงก็ห้าพันกว่าบาทแล้วแบบนี้ <laughs> บอกเลยครับ <laughs> ซื้อกันจริงก็ตามนั้นนะ อ่า แม่เยี่ยมฮะ ตลาดต้นทางอย่างเมืองน่านยังเคลื่อนไหวอยู่นะทุกท่านนะบัวหนุ่มยังยังเตรียมลงภาคกลางรัวๆอยู่นะครับแต่ราคานิ่งแล้วเหมือนที่น้องเขาบอกนะครับ สามตัวนี้ก็เป็นวัวของทางลุงเศษบ้านห้วยล้าตำบลสถานอำเภอปัวนะครับจากหนึ่งคู่แม่ลูก คู่แม่ลูกคู่นั้นนะครับ แม่เป็นไทยใหญ่สูงประมาณเมตรสามสิบลูกตัวเมียลูกนี้ อ่าลูกตัวเมียนะครับ คู่นี้ท่านเปิดหมื่นสอง คู่แม่ลูกลูกตัวเมีย วัวไทยกลางไทยใหญ่ตอนนี้เปิดราคากันอยู่ประมาณนี้หมดเลยนะ เนี่ย แม่นี้นะครับ แม่ได้อยู่แม่สามนะแม่กำลังเป็นสัตว์วันนี้ครับดูฮะเครื่องบวม <laughs> มี มีเส้นมีสายมีเตอร์ไหลลงมาแม่กำลังเป็นสัตว์ครับ นี่ แม่นี้นะครับ กับลูกตัวเล็กเนี่ยหมื่นสองส่วนแม่สาวสวยๆเนี่ยโอ้โหแบบ แจ๋วแหววเลยนี่แจ๋วแหววเลยสีนี่แบบโห อันนี้ก็หมื่นสองเหมือนกันอันนี้เมตรยี่ห้า เมตรยี่ห้าเอา ท่านใด ท่านใดจะเก็บวัวไปเลี้ยงระยะ ระยะยาวเนาะแล้วก็ไปสายบามันแดง ไปสายบามันแดงต้องแม่นี้ โอ้โห หมื่นสองแม่ลูกหมื่นสอง อ่า ลองโทรหาลุงเศษดูนะครับสามตัวนี้ พี่บอลบ้านดอนท่านอำเภอเชียงกลางมาสามตัว เอาท่านใดหาวัว วัวหนุ่ม นะครับวัวหนุ่มไซส์เลี้ยงกลางน้ำ ราคา วัวเข้าคู่เนาะราคาวัวเข้าคู่นี้คู่นี้ก่อนนะ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยตัวนี้ยังเทพเลยตัวนี้แม่หุ่นเขานี่แบบ เมตร เกินเมตรยี่สิบอ่ะ อ่ะตัวนี้ก็ โอ้คู่นี้เข้าคู่กันดีมากอะสูงตัวนี้เมตรยี่สิบแต่ตัวซ้ายมือน่าจะเมตรยี่สิบห้าเนี่ยคู่นี้นะครับสองหมื่น สี่พันห้าร้อย อ่ะ ตัวละเท่าไหร่เนี่ยหมื่นสองพันหน่อยๆนะ หมื่น นี่ ส่วนตัวนี้ตัวเดียวนะครับตัวนี้ไม่มีคู่นะ ตัวนี้หมื่นสามหมื่นสาม เมตรยี่สิบได้ โอ้หุ่นนี่อย่างแจ๋วแหววเอาวัวหนุ่มมันขยับขึ้นมาแรงครับวัวหนุ่มขยับขึ้นมาแรงนะทุกท่านนะ ขยับขึ้นมาตัวสองพันก็ได้นะในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์พี่บอลไว้นะครับงัวอยู่บ้านดอนแท่นอำเภอเชียงกลางครับผมสามตัวนี้นะครับ มาดูควายวันนี้ควายเข้าตลาดน้อยครับมีไม่กี่ตัวเองฮะควายของทางสกลฟาร์ม ควายอีสานจากกาดบ้านชาตินี่ ตัวละแปดพันบาทสองตัวนี้นะครับผูกติดข้างรถตัวเองเนี่ย อันนี้ก็ตัวนี้ก็ประมาณเมตรสิบเซนตัวที่สองนี่จะใหญ่กว่าหน่อย ตัวแปดพัน ก็ พี่กลก็คืนนี้ก็เดินทางไปกาดบ้านชาตินะครับแล้วก็ถึงพรุ่งนี้เช้า อ่า ถึงพรุ่งนี้สายๆถึงพรุ่งนี้สายๆตัวแปดพัน ควายอีสานมาขายดีทุกนัดแหละครับมาท่านมานัดถึงสามสิบตัว ก็เหลือแค่สี่ตัว ตัวสองตัวนี้แปดพันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินให้ดูอีกสองตัว สองตัวนี้ก็ขายนะครับขายแล้วฮะหมื่นพันเนี่ยขายข้าวเขียง เนี่ยฮะอันนี้เขียงเนื้อท่านซื้อไปทำเนื้อ ตัวหมื่นพัน อ๋อ ได้ไหมทุกท่านเนี่ย ก็ราคาชิวๆเลยเนาะ กำไรก็ไปตกอยู่ที่เขียงเนื้อ <laughs> ซื้อไปแล้วค่ะนี้เดี๋ยวรอขึ้นรถนะ รอขึ้นรถเดินทางไปที่ บ้านป่าอ้อยอำเภอสันติสุขต่อไปครับเหลือสองตัวนะครับตัว แปดพัน บาทนะครับ ที่หนานส่ง ไอ้ตัวดำนี่รู้สึกจะเคยถามราคาแล้วสองหมื่นต้นๆ อันนี้ อันนี้เป็นคู่แม่ลูกหรือว่า น่าจะเข้าคู่กันมานะ แม่สาวหนึ่งตัว พี่หนานคู่เท่าไหร่เพียบนี่ ตัวใหญ่หนึ่งหมื่นสายเนื้อเอาเขียงกำลังจ้องกัน หมื่นกับเจ็ดพันนะ ตัวเล็กนี่เจ็ดพัน พี่หนานส่งอยู่บ้านมอนตำบลมอนครอำเภอปัวบ้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านสุดท้ายก่อนที่จะ เอ่อเดินทางขึ้นอำเภอบ่อเกลือนะครับ นี่ เนี่ยฮะ ส่วนตัวดำนั่นสองหมื่นเท่าไหร่ตัวดำ สองหมื่นสองพันบาท แม่สายเนื้อนี่น่าสนมากตัวนี้ดูฮะมันแน่นๆเลยเนี่ยไอตัวเนี้ย อ่า หนึ่งหมื่นบาทส่วนตัวเล็กนั่นเจ็ดพันบาทนะครับแม่สาวสองแม่ ลองโทรหาพี่หนานส่งดูนะครับเจ้า แบ็คทมินนั่นสองหมื่นสองพันบาทครับ แม่นางสองแม่นี้นะครับแม่นางสองแม่นี้ สองสามห้าร้อย งัวห้อยเชียนมั่นป่าลาน ตัวนี้งัวไทยพื้นเรานะครับแม่รูปร่างดีเหมือนกันนะ รูปร่างดีเลยล่ะทุกท่านนี่ดู เมตรยี่สิบห้าได้เนาะ กีบงามครับยืมกีบเล็กยืนเต็ม เนี่ย เมตรยี่สิบห้าได้นะงัวไทยพื้นๆเรานี่ก็หุ่นดีเหมือนกันแฮะ สองสามห้าร้อยแต่ตัวหลังนี่เป็นวัวลูกผสมสูงใหญ่แล้วครับ อ่าลึกไม่มากได้สูง สูงเกินเมตรสามสิบห้าเทียบกับรั้วดูได้ทุกท่านตัวนี้โอ้โห <laughs> ความลึกมันไม่มากความลึกมันน้อยแต่มันสูงยาว เอาแม่นางแม่นี้บวกแม่นางแม่นี้ สองสามห้าร้อยห้อยเชียน ห้อยเชียนบ้านป่าลานตำบลปัวอำเภอปัวนะครับสไตล์แบบว่า ห้อยเชียนนี่ท่านจะแบบว่าซื้อวัวมีทรงหน่อย อ่ามีทรงมีหุ่นนะสวยๆหน่อยแล้วก็อาจจะเปิดราคาที่สูงกว่าคนอื่นนะก็เป็นสไตล์กัน หาวัวหาควายมาขายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ อ่า สองสามห้าร้อยลองโทรหาเจ้าของวัวดูครับ มาดูวัวไซส์กลางน้ำไซส์เลี้ยงกันบ้างนะครับเนี่ยวัวสีงามๆทุกตัวเลยฮะ อุ้ยทวนบ้านฝายมูลนี่วัวท่านทั้งหมดอะ เริ่มจากเจ้าตัวกัดมั่นนี้ก่อน กัดมั่นไทย ผู้หนุ่มตัวนี้นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทสูงประมาณเมตรยี่สิบเซน กัดมั่นไทย บางอยู่อ่าวัวกำลังโต เก้าพันห้าร้อย บาทคู่นี้ก็ตัวละ เก้าพันห้าร้อย คู่ หมื่นเก้าพัน เหมือนกัน ก็สูงประมาณ เมตร ยี่สิบ เมตรสิบห้าเมตรยี่สิบอะได้นะ คู่หมื่นเก้า เนี่ยงัวอุ้ยท้วนทั้งหมดแล้วครับแพงสุดของอุ้ยคือตัวนี้ หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ส่วนตัวนั้นก็ หมื่นสี่พัน บาทตัวนั้นประมาณเมตรยี่สิบอ่าตัวนี้ได้อยู่เมตรยี่สิบห้า เนี่ยงัวอุ้ยท้วนทั้งหมด ถูกสุดของอุ้ยท้วนก็คือชาโลเล่นี่ชาโลเล่ตัวนี้เอ้าท่านใดจะรับเจ้า เล่เลือดดีๆ แม่สาวตัวนี้ไปดูแล หกพันห้าร้อย บาทเองตัวนี้ แม่สาวน้อยนะครับแม่ต้อง แม่อยากให้นำไปเลี้ยงนะมันเลือดโอเคเลยเนี่ยสีสันใช้ได้ด้วย หกพันห้าร้อย บาทเนี่ยสูงเมตรหย่อนนะครับไม่ถึงเมตรนะ เอา อุ้ยท้วนคือ นี่ฮะพ่อท่านนี้ที่ ที่นับสตังค์อยู่นี่นะครับนับสตังค์ให้พ่อผัดอยู่เนี่ยนี่ฮะอุ้ยท้วนลองโทรหาท่านดูครับบ้านฝายมูลอำเภอท่างผาครับ พ่อผัดบ้านดอนมูลอำเภอท่างผาวันนี้ก็มาหลายตัวนะวัววัวหนุ่มได้ขาย วัวหนุ่มได้ขายครับ แล้วก็มีแม่นางใหญ่ๆอยู่สามแม่นะมีแม่กลางอยู่แม่หนึ่งเอาเอาแม่สาวก่อน แม่นี้นะครับ สายเลี้ยงสายเลี้ยงแบบนี้แม่คู่หมื่นห้าคือแม่แม่เนี้ย สีได้นะ ตัวนี้เมตรยี่สิบได้นะครับมันเข้าคู่กับตัวหลังเนี่ยทุกท่านเข้าคู่กับตัวเนี้ย ตัวนี้จะเล็กกว่าหน่อยตัวนี้ประมาณเมตรสิบ นะคู่นี้ท่านจะเอาหมื่นห้า หมื่นห้านะครับอ่า ส่วนแม่ใหญ่ๆนี่ก็มีตั้งแต่หมื่นขึ้นไปหมื่นหมื่นพันหมื่นสอง คือตัวนี้ ตัวนี้หมื่นเดียวแต่มันมีตำหนิหางมันขาดนะครับตัวนี้นะสูง สูงเกินสูงได้เมตรสามสิบห้าเลยตัวน้ำตาลนี่นะแต่หางขาด หางเพิ่งขาดด้วยนี่นี่หางขาดอย่างนี้เลย หมื่นเดียวนะตัวนี้นะ หมื่นเดียว ส่วนตัว ดำตัวขาวนี่ตัวหมื่นสองก็เมตรสามสิบนะครับอ่าตัวนั้นป่องๆก็ ตัวนั้นป่องๆก็หมื่นสอง เอาวัวมันหลากหลายเนาะ อันนี้คงจะต้องไปดูกันเป็นรายตัวพวกเนี้ย เออ ตัวหลังก็งามดีให้หมื่นสอง นั่นน่ะแต่คงจะท้องบ้างตัวนั้นเมตรสาม แม่แม่สาวสองแม่นี่สิ เนี่ยแม่เนี้ย กับกับแม่เนี้ยหมื่นห้า สำหรับท่านใดที่หาไปเลี้ยงสวนถ้า หางขาดนี่ท่านใดไม่ถือก็ลองดูฮะราคามันถูกดีหมื่นเดียว พ่อผัดเจ้าของวัวเซตนี้นะครับอยู่บ้านดอนมูลอำเภอท่างผาครับ มาดูชาลูเล่ของทางนาผู้ช่วยหมัก เป็นคู่แม่ลูกนะครับแต่เป็นเล่เฟรมเล็ก แม่ตัวในครับ นั่นนะแม่ตัวนั้นนะฮะนั่นนะ แม่เขานี่ประมาณเมตร แม่น่ารักมากสีแบบงามนะประมาณสักเมตรสิบห้าเองครับ แต่ยาวอยู่ นั่นนะฮะแม่อย่างงามละ เลมันเลมันตัวนั้นนะ แม่นั้นเป็นแม่ของ ผู้หนุ่มตัวนี้ อันนี้เป็นเล่ไทยซะแล้วครับเนี่ย อ่าเอาวัวไทยผสมลูกออกมาเป็นแบบนี้ นาผู้ช่วยหมักท่านเปิดคู่แม่ลูกหมื่นสามพัน หมื่นสามพันบาทลูกตัวผู้ แม่เขาน่ะหน้างามดีนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าแม่มันซ่อนอยู่นี้ เนี่ยฮะหน้าแม่แบบนี้อ่าเป็นวัวเล่เฟรมเล็ก แต่ใส่แบบนี้เข้าไปลูกก็หนาขึ้นนะครับลูกก็หนาขึ้นเอา หนึ่งหมื่นสามพันบาทราคาให้ต่อ อ่ะทุกท่านลองโทรหานาผู้ช่วยหมักดูครับคู่นี้ อ้าว ย้ายค่ายแล้วนะครับย้ายค่ายย้ายซุ้มแล้วนะจากลุงเศษ อ่านี่ ก็ ก็ถือว่า ได้วันนี้หลักๆเลยพ่อค้าแม่ขายซื้อกันเองนะครับไม่มี ไม่มีชาวบ้านเข้ามาซื้อเลยนะครับก็คงจะเก็บไปขายต่อนะในห้อยซื้อในห้อยเนี่ย นะผมไม่ได้ถามราคาซะด้วยก็คงจะอยู่สองหมื่นกลางๆแล้วครับแบบนี้ อ่าคงจะอยู่สองหมื่นกลางๆหนึ่งคู่แม่ลูกบวกแม่สาวงามๆนี้ท่านใดอยากจะได้วัวเซตนี้ก็ไปดูได้คอกพ่อผัดนะครับ คอกพ่อผัด เนี่ย นี่ผู้ขาย ผู้ขายส่วนผู้ที่ชักกระเยาะอยู่นั้นผู้ซื้อเอาละ สามตัวคงจะอยู่สองหมื่นกลางๆเนี่ย เอาละ ท่านใดชอบวัวเซตนี้ก็ตามไปดูที่คอกพ่อผัดนะครับ พี่หนานส่งเอาเจ้า แบ็คทามินมาขายก็ สองสัปดาห์สัปดาห์นี้นับเงินแล้วฮะตอนเปิดเปิดสองหมื่นสอง ขายเขียง ขายเขียงนะครับ นี่ ขายเขียง เอาได้ขายแล้ว เขียงใหญ่จากเอ่อ บ้านน้ำยาวตำบลอวนซื้อไป เดี๋ยวจะถามว่าซื้อเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะถามว่าซื้อเท่าไหร่แบบนั้น พี่นัน ขาย เศร้า เอาละทุกท่านโอเคละ เป๊ะเลยนะ เดาว่าสองก็สองได้ขายสองหมื่นนะตอนนี้เปิดสองหมื่นสองโอเคนะทุกท่านนะ เขียงซื้อครับแต่มันแน่นจริงๆเนาะ ก็ ก้อมแก้มกันไปแหละครับผู้ขายนะครับก้อมแก้มกันไปน่าจะ ติดมือมานานก็จำเป็นต้องขายราคานี้สองหมื่นนะสูง เมตรยี่ห้าได้นะตัวนี้ขายสองหมื่น นี่ตัวนี้เอาละเยี่ยมฮะ เยี่ยมเยี่ยม ส่วนตัวนี้ ส่วนคู่นี้ไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กห้าพันตัวใหญ่ ตัวใหญ่หมื่นสองลุงเศษจูงมา จูงมาให้เพื่อนน้อยดูกันตรงนี้เลย เอาดูจะมีผู้ต่อไหม เอา เอา จะขายตัวไหนไม่มีผู้ให้ โอ้ขายตัวนู้นครับไม่ได้ขายตัวนี้ เอาเอาแม่ ตัวนี้ขายไปแล้วสองหมื่นแม่เยี่ยมเลย เอาละทุกท่าน เปลี่ยนเชือกเอาเชือกหลุดซะงั้นเอา ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้นะผมจะลาทุกท่านด้วยช็อตการ ซื้อซื้อขายขายกันตรงนี้นะครับ เนี่ย อ๋อตัวโน้นตัวโน้นที่เจ้าของเขาเปิดหมื่นสองนั่นนะมีผู้ให้ราคาหมื่นห้าร้อยพ่อผัดให้ราคาหมื่นห้าร้อยตัวงามนั่นนะ แต่ ไม่ขายครับ นี่ เจ้าของเขาไม่ขายเอาละขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับ พบกันใหม่พี่น้องสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ